เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาผ่าตัดเคสมดลูกเนื้องอกในมดลูกนะคะ เป็นชาวต่างชาติคนไข้ก็มาด้วยว่ามีอาการปวดท้องน้อย แล้วก็ก็มันค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะ โตเร็วอะค่ะ ซึ่งเดือนที่แล้วเอ่อสามเดือนที่แล้วเพิ่งสองเซนล่าสุดหกเซนอะค่ะ แต่ว่าดูแล้วหน้าตาหรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ ซี ที ดูแล้วก็น่าจะเป็นเนื้อดี ยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะเคสนี้อันนี้ก็เป็นเนื้องอกในมดลูกแบบตะปุตตะปับเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ คือหลายๆก้อนเลยจริงๆแล้วตอนอัลตราซาวด์ก็ประมาณ เจ็ดแปด ก้อน ข้างในแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นก้อนเล็กก้อนน้อยก้อนน้อยนะคะสาเหตุที่เขาปวดท้องก็ไอ้สองข้างเนี้ยไปดึงที่เส้นเอ็นสองข้างค่อนข้างแน่นหนาเขาก็เลยทำให้คนไข้มีอาการปวดท้องนะคะอันนี้ผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งกับสองชั่วโมงนะคะแล้วก็เสียเลือดแค่ ห้าซีซีโอเคเรียบร้อยนะคะ